สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโปรแกรม code.org กันค่ะ โปรแกรม code.org เป็นการเขียนโปรแกรมอย่างง่าย แบบบล็อกโปรแกรมมิ่ง พัฒนามาจากสหรัฐอเมริกา มีจุดมุ่งเน้นในการพัฒนาตรรกะ ฝึกกระบวนการคิด และทักษะในการแก้ปัญหาค่ะ เรามาเริ่มสมัครสมาชิกโปรแกรม code.org กันค่ะ ครูเอิงเลือกใช้ Google Chrome เด็กๆพิมพ์เข้าไปเลยนะคะว่า code dot org ค่ะ พิมพ์เสร็จแล้วอย่าลืมกด Enter ด้วยล่ะ หากเข้ามาแล้วใครเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้เราเลื่อนลงด้านล่างเลย จะเจอช่องเล็กๆ เราสามารถเลือกภาษาได้ คลิกเลยค่ะ เลื่อนลงมาจะเจอคำว่าภาษาไทย เด็กๆเลือกเลย เพื่อง่ายต่อการใช้งานนะคะ ใช้เสร็จแล้วเลื่อนขึ้นด้านบน คลิกที่เข้าสู่ระบบ มาแล้ว พอเจอแบบนี้เนี่ย ถ้าเรายังไม่มีอีเมล ยังไม่มีชื่อผู้ใช้ เราสามารถสร้างบัญชีผู้ใช้งานนะคะ หรือถ้าใครมีอีเมลอยู่แล้วในเครื่องเนี่ย กดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ ตอนนี้เรายังไม่มีบัญชี เราเลือกสร้างบัญชีผู้ใช้ค่ะ เสร็จแล้วทำการกรอกอีเมล อีเมลของตนเองนะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆจะให้ผู้ปกครอง ช่วยลงชื่อเข้าใช้งานก็ได้ค่ะ ใส่อีเมลให้เรียบร้อย ใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านจะใส่ได้สองช่อง อย่าลืมกรอกให้ตรงกันนะคะ เพราะจะเป็นการยืนยันรหัสผ่านของเด็กๆเอง ใครเสร็จแล้ว กดคำว่าสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ เมื่อกดสมัครสมาชิกเสร็จแล้ว ก็จะเปลี่ยนหน้านะคะ ให้เราเลือกคำว่า นักเรียน หากเป็นผู้ปกครองสามารถติ๊กคำว่าฉันเป็นผู้ปกครองได้ด้วยค่ะ เสร็จแล้วชื่อด้านล่าง ชื่อที่ใช้แสดงขออนุญาตใช้ชื่อเด็กๆนะคะ อายุเลือกเลย เพศหญิงชายเลือกเลยค่ะ ใครเสร็จแล้วไปเลือกคำว่าไปที่บัญชีของฉัน มา หน้าต่างก็จะแสดงเป็นแบบนี้นะคะ เรากดสีส้มเลยค่ะ ในหน้า Cashboard ของฉัน เด็กๆเลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ จะมีคำว่าส่วนต่างๆของชั้นเรียน มีคำว่า Join Section ในส่วนนี้เราจะใส่รหัสนะคะ รหัสของเรา จะมีอยู่ด้วยกันหกหลักนะคะ เรามาเริ่มกรอกรหัสกันเลยนะคะ รหัสของเรา W K Q F W J นะคะ เลือก Join Section ค่ะ ระบบขึ้นว่า Success แปลว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิชาวิทยาการคำนวณ ป สี่ คอร์ส D ครูผู้สอนครูเอิงนะคะ แล้วก็รหัสผ่าน เด็กๆเลือกที่คอร์ส D ได้เลยค่ะ เมื่อเราคลิกคอร์ส D เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาพบกับหน้านี้เลย จะมีคอร์สเรียนให้เด็กๆนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กดที่คำว่าลองเลย พอเราคลิกมาแล้วเนี่ย เด็กๆจะเจอวิดีโอนะคะ ไม่ต้องดาวน์โหลดนะคะ เด็กๆกดเล่นได้เลยค่ะ ในวิดีโอก็จะสอนวิธีการต่างๆนะคะ แล้วก็จะเป็นคำอธิบายวิชาที่เราจะเรียนด้วย ค่ะ
This lesson is called Graph Paper
เมื่อเด็กๆเรียนเสร็จแล้วเนี่ย ดูเสร็จแล้ว ให้เรากดคำว่าไปต่อค่ะ พอไปต่อ ระบบจะแจ้งว่าคุณได้ทำบทเรียนที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองเผชิญหน้ากับการท้าทายดูไหม เด็กๆเลือกคำว่าไปต่อที่บทเรียนที่สองค่ะ เหมือนเดิมเลย เราดูวิดีโอก่อน เมื่อดูวิดีโอเสร็จแล้ว เราเลือกคำว่าไปต่อค่ะ เสร็จแล้วเนี่ย เด็กๆก็จะเจอหน้าที่เป็นโค้ดใช่ไหมคะ เราอ่านก่อนเลย บทที่สองเนี่ย เขาก็จะมีเจ้าตัว Angry Bird เนี่ย สำหรับปริศนาข้อนี้ต่อบล็อกทั้งหมดเข้าด้วยกัน แล้วคลิกเริ่ม เพื่อดู มันเริ่มทำงาน เรากดตกลงค่ะ เสร็จแล้ว เจอระบบแจ้งอีกหนึ่งข้อความ เขาบอกว่า หลังจากเชื่อมต่อบล็อกทั้งหมดเข้าด้วยกัน กดเริ่ม เพื่อให้โปรแกรมของคุณทำงาน ตรงนี้เรากดกากบาททิ้งไปนะคะ เด็กๆจะเห็นว่า ส่วนการทำงานเนี่ย เขาจะมีอยู่ด้วยกันสามส่วน ส่วนที่หนึ่ง จะเป็นส่วนของการแสดงนะคะ มีเริ่มเป็นขั้นตอน ส่วนที่สอง ส่วนด้านล่างจะเป็นพื้นที่การทำงาน จะมีกล่องเครื่องมือหนึ่งแถบ พื้นที่การทำงานหนึ่งแถบ ข้างบนจะเป็นคำแนะนำ เด็กๆต้องอ่านคำแนะนำทุกครั้งนะคะ เขาบอกให้เราต่อบล็อก เด็กๆเลื่อนเลยค่ะ นับก่อนก็ได้ นกจะต้องเดินไปหาเจ้าหมูตัวนี้ เราจะต้องเดินมา หนึ่ง สอง สองครั้ง เราก็เลือกเลยค่ะ ไปข้างหน้า สองครั้ง จับบล็อกเรียงต่อกัน แล้วเรากดเริ่ม อ่า คราวนี้ถ้าเราชนะปุ๊บเนี่ย ระบบจะแจ้งเตือนว่าขอแสดงความยินดีด้วย เสร็จแล้วเนี่ย เด็กๆกดไปต่อได้เลยค่ะ เราจะทำซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สมมุติเด็กๆบอกว่า หนูจะออกจากการทำงาน เด็กๆสามารถกดกากบาทได้เลยค่ะ เมื่อกดกากบาทไปแล้วเนี่ย เราจะเริ่มใช้งานใหม่ เราก็เข้าเว็บเบราว์เซอร์ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เลือกเว็บไซต์ code.org เหมือนเดิมนะคะ ระบบจะยังจดจำเรา แต่ถ้าระบบไม่ได้จดจำ เด็กๆก็สามารถล็อกอินเข้ามาใหม่ได้ค่ะ ในหน้านี้ในหน้าโฮม เขาก็จะบอกว่าหลักสูตรของฉันคือหลักสูตรอะไร ของเราเป็นคอร์ส D ก็จะขึ้นว่าคอร์ส D นะคะ เด็กๆสามารถดูหลักสูตรหรือทำบทเรียนต่อไปได้เลยค่ะ หากเรากดที่คำว่าดูหลักสูตร เด็กๆจะเห็นว่า จากเดิมที่มันเป็นสีเทาทั้งหมดเนี่ย จะเริ่มมีตัวสีเขียวขึ้นมาแล้ว อันไหนที่เป็นสีเขียวแสดงว่าเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครั้งต่อไปเด็กๆก็ไม่ต้องทำซ้ำ เราทำคอร์สต่อๆไปได้เลยค่ะ เห็นไหม ง่ายใช่ไหมล่ะคะ สัปดาห์นี้ ให้เด็กๆลองสมัคร สมัครเสร็จแล้วให้เด็กๆลองเข้าใช้งานนะคะ แล้วเดี๋ยวครูเอิงจะไปตรวจสอบรายชื่อ ว่ามีใครเสร็จแล้วบ้าง หรือใครยังไม่เสร็จ เห็นไหมเด็กๆ การเขียนโปรแกรมไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ